เอาพริกกระเทียมตำก่อนนะ ต้องกระเทียมเยอะกว่านี้ ผมขอเอา หมู ลงไปผัดให้สุก แล้วเสร็จแล้วผมจะเร่งไฟแล้วนะ คลุกฝุ่น เสร็จแล้วครับ
ประทับคุณค่า ประทับตราหัวม้าลาย
ไวไวปรุงสำเร็จ
ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส
ทำให้ดูเลยก็แล้วกัน ใจใช่ไหม โอเคนะ โอเคครับ วันนี้เราจะทำถั่วฝักยาวคลุกฝุ่น ความจริงคลุกฝุ่นก็คือไอ้ฝุ่นเนี่ยคือ กุ้งแห้งป่นนะครับ แต่ว่าสิ่งแรกที่เราต้องทำเนี่ย เพราะว่ามันจะมีหมูสามชั้นในนั้นด้วย ผมไม่ใช้หมดนะ โอ้โห นี่ให้มาเยอะจังเลย เดี๋ยวเอากลับไปบ้านบ้าง ผมไม่อยากใส่หมูเยอะ ผมชอบกินถั่วฝักยาวมากกว่านะครับ แล้วผมขออนุญาตเอาถั่วฝักยาวที่เหลือเนี่ยมาหั่นให้ ท่อนต้องเท่ากันนะ เพราะว่ามันได้สุกพร้อมกัน แล้วก็ อย่าใส่เยอะเข้าไป ใน กระทะ ถ้าใส่เยอะเกินไปความร้อนจะกลับมาไม่ทัน นะครับ อ้าวได้แล้วนะ แล้วสิ่ง ต่อไปที่สำคัญมากๆเลยนะท่านผู้ชม เราเนี่ยจะต้องเอาเครื่องตำมาใส่ ในนี้ก็คือต้องมีพริก นะครับ ขอโทษนะครับ ผมก็ ต้องหั่นสักหน่อยหนึ่งก่อน พริก แล้วก็กระเทียมนะครับ เอาพริกกระเทียมตำก่อนนะ ต้องกระเทียมเยอะกว่านี้ ไม่ต้องละเอียดนักนะ อย่างเงี้ยควรจะพอละ แล้วเสร็จแล้วเอากะปิใส่เข้าไปเลย นะครับ กะปิก็จะมีกลิ่นของกระเทียมกับพริก เนี่ยครับ ได้อย่างนี้แล้ว อ่ะ นี่ไง เครื่องตำ ได้เลยไหม นั่นแหละครับ เอาไว้ตรงนี้เนาะ เอาเลยนะครับ ผมทำไม่เหมือนในสูตรนะ ต้องขอโทษด้วย เพราะว่าปัญหามันคืออย่างนี้ ผมอะไม่อยากให้กะปิไหม้ เพราะฉะนั้นผมจะขอทอดนี่ก่อน นะครับ ทอดหมูก่อน ก็ไม่ หมูก็ไม่ต้องทอดให้กรอบ ร้อนแล้ว ผมขอเอา หมู ลงไปผัดให้สุกคล้ายๆเอาไปทอดอะแต่ว่าไม่อยากให้ทอดนะ ผัดให้สุก เห็นไหมครับ เนี่ยแค่นี้เพราะว่าเราไม่ได้อยากให้มันเข้าใจใช่ไหม เราไม่อยากให้นี่สุกแล้ว แล้วมันก็จะไม่เหนียวนะครับ แล้วผมก็ตักขอตักออก ได้แล้วครับ เห็นนะครับ อันเนี้ยเร็วนะต้องเร็วมากแล้วต้องใช้ไฟแรงด้วย ผมขอ เอา กะปิ ลงไปผัดก่อน หอมไหมหอมสิพูดเป็นผมใส่อีกหน่อย นะครับแล้วตีให้มันแตก หอมแล้วเสร็จแล้วผมจะเร่งไฟแล้วนะตอนนี้ผมเร่งไฟให้มันร้อนเลยนี่คือเอากะปิไปคั่ว แล้วเสร็จแล้วท่านผู้ชมครับ พอมันร้อนมากใส่นี่เข้าไป ไฟไม่หมด นี่ครับ สวยนะครับ เกือบสุกแล้วครับ เอาหมูใส่เข้าไป มันยังต้องกรอบอยู่ตอนนี้ก็เลยเอาน้ำตาลใส่เข้าไปนิดนึง แล้วน้ำมันหอย นิดเดียวนะไม่ต้องเยอะเพราะว่ากะปิมันจะสวนอยู่แล้ว ตลบ ตอนนี้ผมขออนุญาต เพราะ ทนไม่ได้ อร่อย ปิดไฟนะ แล้วเอานี่ใส่ ว้าว ซุกฝุ่น เสร็จแล้วครับ ยังกรอบอยู่แล้วเสร็จแล้วนี่ เอาฝุ่นใส่เข้าไป เสร็จแล้วครับ โอ้โห หอมแบบ ที่กินคลุกกับข้าวแบบ อร่อยมากครับ ให้ปิดแอร์อันนี้หน่อยสิมีคนมาเปิดแอร์ไว้มันไม่ควรจะเปิดไม่เคยเปิดด้วย